สวัสดีครับ จากเพจน้ำยาแอร์ ดอทคอม วันนี้เราจะมาอธิบายเครื่องปรับอากาศที่บ้านต้องเติมน้ำยาแอร์บ่อยแค่ไหน สารทำความเย็นที่มีอยู่ในระบบทำความเย็นโดยปกติแล้วจะไม่หมดลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจากสารเหล่านี้จะถูกนำกลับมาใช้ใหม่อย่างต่อเนื่อง ภายในระบบของเครื่องปรับอากาศ ยกเว้นกรณีที่มีการรั่วไหลหรือพบปัญหาในระบบหมุนเวียน ซึ่งอันที่จริงแล้วสารทำความเย็นจะมีอายุการใช้งานยาวนานหลายปี หรือเครื่องปรับอากาศบางเครื่องไม่จำเป็นต้องเติมสารทำความเย็นเลย สังเกตสัญญาณการรั่วไหลของสารทำความเย็นได้ง่ายๆ ดังนี้ ข้อที่หนึ่ง มีลมร้อนออกมาจากช่องระบายอากาศ ข้อที่สอง ค่าไฟฟ้าสูงกว่าปกติ ข้อที่สาม เกิดน้ำแข็งบนสายสารทำความเย็น ข้อที่สี่ คอยล์เย็นจนเกิดการแช่แข็ง ข้อที่ห้า มีเสียงฟู่หรือเป็นฟองออกมาจากท่อสารทำความเย็น จากบทความที่กล่าวมานี้ หากพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อกลับมาได้ที่เว็บไซต์น้ำยาแอร์ ดอทคอม ขอบคุณครับ